ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้ว่าผลสุดท้ายฉันตาย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์โลกโซเชียล อี พี ที่หนึ่ง ในตอน The Lucky One เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด หรือใครไม่ชอบคลิปสปอยก็สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ หรือถ้าใครอยากรับชมซีรีส์โลกโซเชียลย้อนหลัง สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ที วี เรื่องราวในตอน Lucky One เปิดมาที่ไอดอลสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่ามิวมิน เป็นสาวน้อยสดใส น่ารัก และเป็นพรีเซนเตอร์ของเครื่องดื่มแมนเวย์ซึ่งตอนนี้มีแคมเปญพิเศษให้ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ คือการได้อยู่ใกล้ชิดกับมิวมินสองต่อสอง เป็นเวลาหนึ่งคืนสำหรับคนที่ส่งรหัสใต้ฝาเข้ามา และถูกสุ่มรางวัล ผู้นั้นก็จะได้รับรางวัลสุดพิเศษนี้ไป ซึ่งหนึ่งในบรรดาโอตาที่ต้องการใกล้ชิดกับมิวมินแบบ exclusive นั่นก็คือปอม ชายหนุ่มที่เพิ่งลาออกจากงานประจำเพื่อมาเป็นฟรีแลนซ์เขาไปซื้อเครื่องดื่มแมนเวย์มาเททิ้ง เพื่อเอาฝามาส่งชิงโชครางวัล หลังจากที่ปอมตะเวนไปรับโน้ตบุ๊กต่างๆ ที่ลูกค้าโทรให้ไปรับมาซ่อม เพื่อนำมาให้บิ๊กเพื่อนร่วมห้องของเขาที่ก็เป็นโอตาของมิวมินเช่นเดียวกัน หลังจากที่ปอมออกจากงานประจำนั้น เขาก็ต้องเที่ยวตะเวนหางาน เพื่อนำโน้ตบุ๊กมาให้บิ๊กซ่อม เพื่อหาเงินมาประทังชีวิต บิ๊กนำเครื่องดื่มแมนเวย์มาใส่แกลลอนเอาไว้ และดูดกินแทนน้ำเปล่า และนำฝาพวกนั้นไปส่งชิงโชค เพื่อต้องการลุ้นรางวัลเช่นเดียวกัน ซึ่งขณะนั้นบิ๊กกำลังนั่งดูข่าวที่มีหลายๆคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับแคมเปญนี้ว่ามันผิดศีลธรรมหรือเปล่า เครื่องดื่มแมนเวย์ขายเครื่องดื่มหรือว่าขายอะไรกันแน่ บิ๊กจึงหยิบขวดแมนเวย์ขึ้นมา แล้วปาทิ้ง บอกว่าเขาเกลียดเครื่องดื่มแมนเวย์ที่ทำให้มิวมินเสื่อมเสียชื่อเสียง หลังจากนั้นในโลกโซเชียลก็เป็นกระแสฮือฮาเกี่ยวกับแคมเปญนี้ จนมีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามิวมินเป็นไอดอลที่ไม่ได้ขายผลงาน ทั้งในกระทู้พันทิปและตามสื่อต่างๆ คนที่รักมิวมินอย่างปอมก็ออกมาปกป้องมิวมินโดยการไปตอบโต้กับคนพวกนั้นว่ามิวมินไม่ใช่ถังขยะนะ ที่จะมารอรับการระบายอารมณ์ของทุกคน พูดก็คิดหน่อย มีสิทธิ์อะไรไปว่าเขาแบบนั้น ตัวเองดีนักหรอ และนักข่าวก็ได้มีการขุดคุยเกี่ยวกับประวัติของมิวมิน จนมีคนได้ปล่อยภาพหลุดออกมา เป็นภาพของวัยรุ่นสาวคนหนึ่งที่พาพ่อมาที่โรงพยาบาล เธอปิดหน้าปิดตา แต่ดวงตาของเธอนั้นก็คล้ายมิวมินมาก ซึ่งมิวมินก็ได้ออกมาแถลงข่าวว่าพ่อของเธอนั้นป่วยหนัก เธอต้องพาพ่อไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว แต่ก็ถูกเหล่าคนที่ไม่ชอบเธอ และแอนตี้ไอดอลมาต่อว่าว่าแอปสร้างเรื่องบ้างสร้างกระแสบ้างจนปอมคนเดิมก็ต้องออกมาปกป้องมิวมิวอีกแล้วจะอะไรกันนักกันหนามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาจะเข้าไปยุ่งทำไมคนเราไม่มีสิทธิ์จะทำเพื่อครอบครัวอย่างนั้นหรอใจแคบเกินไปแล้วซึ่งปอมก็ปกป้องมิวมิ้นแบบสุดๆหลังจากนั้นแม่ของปอมก็โทรมาส่งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของพ่อของเขาที่ลื่นล้มและพาส่งโรงพยาบาลต่อมาแคมเปญของเมนเวย์ก็ได้มีการฉลองยอดขายเพราะว่าเหล่าโอตะทั้งหลายต่างพากันไปซื้อเครื่องดื่มเมนเวย์จนยอดทะลุเป้าจนคุณซัน ซี อี โอ หนุ่มจากเมนเวย์ต้องออกมารายการข่าวเพื่อโต้เถียงกับแกนนำเครือข่ายรักวัฒนธรรมที่มีชื่อว่าประสบโชคผมขอเรียกลุงคนนี้ว่าลุงป้อมแล้วกันนะครับลุงป้อมบอกว่าการที่คิดแคมเปญแบบนี้ขึ้นมานั้นผิดศีลธรรมผิดจริยธรรมเป็นอย่างมากการที่ให้ผู้หญิงกับผู้ชายไปอยู่ด้วยกันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะและไม่ควรคุณซันจึงบอกว่าแคมเปญนี้ก็คล้ายๆกับการแจกรางวัลเพียงแต่เราไม่ได้แจกเป็นเงินแต่แจกเป็นความใกล้ชิดกับไอดอลเท่านั้นซึ่งลุงป้อมก็บอกอีกว่าทำแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการขายบริการซึ่งทั้งคุณซันและลุงป้อมนั้นก็ตอบโต้กันไปกันมาและเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่ปอมขณะที่เขากำลังจะขึ้นลิฟต์มีโอตาของมิวมิวที่มารอขึ้นลิฟต์เหมือนกันเขาได้พูดคุยกันเกี่ยวกับว่าถ้าได้รางวัลแล้วได้ใกล้ชิดกับมิวมินสองต่อสองจะทำอะไรกับเธอดีทำให้ปอมนั้นก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเขาอยู่กับมิวมินในคืนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเขาจึงจินตนาการว่าเขาเข้าไปในห้องและเห็นว่ามิวมินอาบน้ำอยู่แต่ว่าเขาก็ได้สติกลับคืนมาเพราะเสียงของลิฟต์นั่นเองและคืนการประกาศรางวัลก็มาถึงปอมที่ส่งรหัสฝาไปเพียงเล็กน้อยพอซื้อไม่ทันคนอื่นก็คิดว่าตัวเองคงไม่มีหวังส่วนบิทนั้นก็ลุ้นเป็นอย่างหนักเพราะตัวเองซื้อมาส่งเป็นจำนวนมากแต่แล้วผู้ที่ได้รางวัลใกล้ชิดกับมิวมินแบบ exclusive นั้นนั่นก็คือปอมนั่นเองวันต่อมาลุงป้อมคนเดิมก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าพวกคุณลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าเป็นคุณได้อยู่กับไอดอลสาวสองต่อสองเป็นคุณคุณจะทำอะไรเธอหรือเปล่าล่ะและนักข่าวก็มาสัมภาษณ์บีทเกี่ยวกับความรู้สึกที่เพื่อนรักของเขาเป็นผู้โชคดีในกิจกรรมนี้บีทก็บอกว่าปอมนั้นคลั่งไคล้มิวมินมากๆหลังจากที่ข่าวของปอมที่ได้รับรางวัลนั้นกระจายไปตามสื่อต่างๆไม่ว่าเขาจะเดินไปไหนก็ต่างถูกเหล่าโอตาจับจ้องมองและจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งมาจับที่ไหล่ของเขาและถามว่าใช่ปอมหรือเปล่าเขาจึงบอกว่าไม่ใช่ครับและเขาก็เลือกที่จะเดินหนีไปหลังจากนั้นเหล่าโอตาทั้งหลายก็แชทมาด่าปอมบางคนก็แชทมาขอซื้อสิทธิ์รางวัลจากปอมไปแต่ปอมนั้นก็ไม่ยอมขายแม่ของปอมโทรมาหาปอมกำลังจะบอกเรื่องของพ่อเกี่ยวกับอาการที่เพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปแต่จู่ๆก็มีอีกสายโทรเข้ามาปอมจึงเลือกรับสายต่อไปและไม่ได้คุยกับแม่ต่อเขาได้โทรมาเสนอเงินให้กับปอมเพื่อซื้อรางวัลไปจากปอมแต่ปอมก็ยังไม่ได้ตกลง วันต่อมา ปอมได้มาออกรายการมิวมิน Weekly เพื่อสัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้รับรางวัล แม่ของปอมก็พยายามติดต่อปอมมา แต่ปอมก็ยังไม่ได้โทรกลับไป เพราะติดงานอยู่นั่นเอง ปอมให้สัมภาษณ์ว่าเขาดีใจมาก เพราะเขาส่งฝาไปเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ไม่คิดว่าเขาจะเป็นผู้โชคดี และได้รับรางวัลนี้ พิธีกรจึงถามกับปอมไปว่าทำไมถึงชอบมิวมิน ปอมจึงเล่าย้อนไปให้ฟังว่าในวันที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี งานก็ไม่มี ชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะดิ่งลง ความรู้สึกของปอมในตอนนั้นแย่มากๆ และเขาได้เดินผ่านงานอีเวนท์ที่มิวมินมาร้องเพลงให้เหล่าโอตาฟัง และมีประโยคหนึ่งที่มิวมินพูดว่าสู้ไปด้วยกัน จงอย่ายอมแพ้ Don't give up ซึ่งคำพูดของมิวมินนั้นเหมือนจุดประกายไฟในตัวของปอมให้ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง ปอมจึงประทับใจในตัวมิวมินและติดตามผลงานของเธอมาตลอด จนพิธีกรถามอีกว่า และเขาเคยเจอกับมิวมินเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาเคยเจอครั้งหนึ่งในงานจับมือนั่นเอง ปอมเอาของขวัญเป็นตุ๊กตามาให้กับมิวมิน แต่เขาไม่กล้าพูดอะไรกับเธอเลย เพราะว่าเขินนั่นเอง เขาจึงจับมือกับมิวมินและมอบซองจดหมายให้กับมิวมินไป พิธีกรก็บอกว่าจดหมายที่ปอมส่งมาให้มิวมินได้อ่านแล้วเรียบร้อย แล้ววันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษให้กับปอม เพราะว่ามิวมินนั้นบุกเข้าไปที่ห้องของปอมและบีทซึ่งบีทก็เป็นคนเตรียมกับทีมงานเรียบร้อย มิวมินเข้าไปในห้องนอนของปอม และสำรวจในจุดต่างๆ จนเธอลงไปนอนที่นอน เพราะคิดว่าเป็นที่นอนของปอม แต่นั่นเป็นที่นอนของบีทนั่นเอง จนบีทดีใจ จนถึงกับเป็นลมสลบไปเลย จนพิธีกรต้องขอคัดรายการก่อน ซึ่งขณะนั้นก็มีแชทปริศนาส่งมาหาปอม และโอนเงินมาให้กับปอม หนึ่งแสน บาท และบอกกับเขาว่าถ้าอยากรู้รายละเอียด เจอกันที่ลานจอดรถชั้น สิบสอง ปอมจึงขอตัวออกไปเพื่อคุยกับบุคคลปริศนาคนนั้น ปอมได้เจอกับพี่แว่นที่ใส่สูทดำ เขามาคุยกับปอมว่าเงินที่โอนให้นั้นเป็นเพียงแค่เงินมัดจำเท่านั้น ถ้าปอมตกลงที่จะขายรางวัลให้กับเขา เขาจะโอนให้กับปอมหลังจากเสร็จงานเป็นจำนวนหนึ่งล้านบาท และเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่ห้องของปอม บีสลงไปนอนที่นอนของตัวเองเพื่อดมกลิ่นของมิวมินอย่างบ้าคลั่ง ส่วนแม่ก็โทรมาบอกกับปอมว่าตอนนี้อาการพ่อหนักมาก ต้องใช้เงินผ่าตัดด่วน ปอมจึงบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาเงินให้ วันต่อมาก็เป็นวันที่ปอมต้องมารับรางวัลเพื่อได้ไปอยู่กับมิวมินสองต่อสอง ทั้งเหล่าแฟนคลับและเหล่าโอตานั้นออกมาพูดขู่ปอมว่าสละสิทธิ์ซะ ไม่งั้นมิวมินจะไม่ได้เป็นไอดอลต่อไป เพราะชื่อเสียงของเธอจะเสื่อมเสีย ปอมได้รับข้อความจากแมนเวย์ถึงเบอร์ห้องที่เขาจะต้องไปหามิวมิน และปอมก็เดินทางมาถึงห้องนั้น จนได้พบกับมิวมินที่อยู่ภายในห้อง มิวมิ้นเอาน้ำมาให้เขาดื่ม ก็เป็นเครื่องดื่มแมนเวย์เหมือนเดิม แต่ปอมทำเครื่องดื่มนั้นหกใส่เสื้อ มิวมิ้นจึงนำผ้ามาเช็ดให้ ทั้งคู่มานั่งคุยกันที่โซฟา มิวมิ้นจึงขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ซึ่งปอมก็เผลอแอบดู แต่ก็ยับยั้งชั่งใจได้ มิวมิ้นเธอเปลี่ยนเสื้อผ้ามาในชุดเสื้อยืดกางเกงขาสั้น เหมือนสาววัยรุ่นทั่วไป แล้วก็มานั่งคุยกับปอม ปอมบอกกับมิวมิ้นว่าเขาเคยส่งจดหมายให้กับมิวมิ้นด้วย มิวมิ้นบอกว่าเธอจำได้ ปอมจึงบอกว่าจำได้ด้วยหรอ มิวมิ้นจึงพูดถึงข้อความในจดหมายที่ปอมเขียนถึงเธอ ทำให้ปอมรู้สึกประทับใจมาก คิดว่ามิวมิ้นใส่ใจกับโอตาทุกคน รวมถึงจดหมายของคนอย่างเขาด้วย ซึ่งปอมก็ยิ้มดีใจจนแก้มปริ และขณะนั้นเอง พี่แว่นก็ส่งข้อความมาหาปอม แล้วบอกว่าได้เวลาแล้ว ทำให้ปอมต้องบอกกับมิวมิ้นว่า เดี๋ยวเขาขอออกไปข้างนอกก่อนนะ เขามีเซอร์ไพรส์ให้กับมิวมิ้น พี่แว่นบอกให้ปอมปลดล็อกประตูเชื่อม ซึ่งห้องที่เขาอยู่นั้น มีประตูเชื่อมไปอีกห้องหนึ่งนั่นเอง ปอมจึงปลดล็อกประตูเชื่อม และพี่แว่นก็เดินเข้ามาในห้อง แล้วบอกให้ปอมเดินออกไป ปอมจึงทำตามที่พี่แว่นสั่ง พอพี่แว่นบอกว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อย เขาจะโอนเงินส่วนที่เหลือให้กับปอม เมื่อปอมเดินออกมา เขาได้ลืมคีย์การ์ดไว้ จนทำให้ปอมนึกถึงมิวมินทุกความสดใส ทั้งงานจับมือที่เขาได้ไปเจอกับมิวมิน และในตอนที่มิวมินบอกว่าเธอจำข้อความในจดหมายของปอมได้ จนทำให้ปอมเปลี่ยนใจและวิ่งกลับไปที่ห้องนั้น เขาเปิดประตูเข้าไป และสิ่งที่เขาได้เห็นนั้น คือลุงป้อมที่ถอดเสื้อและเอาเชือกมาพันตัวเอง ส่วนมิวมินนั้นก็ถูกจับมัดมือมัดเท้า และนำสกอตเทปมาแปะปากไว้ มิวมินพยายามเรียกร้องให้ปอมช่วย ปอมจึงต่อยไปที่หน้าของลุงป้อม และเข้าไปช่วยมิวมินออกมา จนทำให้เราได้รู้ว่าที่แท้จริงแล้วพี่แว่นนั้นเป็นเหล่าลูกน้องของลุงป้อมนั่นเอง ต่อหน้าสื่อเขาทำเป็นคนดี ลับหลังเขาก็เป็นคนจิตวิปริต ต้องการตัวของมิวมินซะเอง ปอมพามิวมินหนีมาตรงทางบันไดหนีไฟ และเข้ามาหลบในห้องเก็บของ มิวมินถามปอมไปว่านี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย แต่ปอมบอกให้เธอเงียบก่อน เพราะว่าลูกน้องของลุงป้อมยังตามมาอยู่ พวกเขาจึงเข้าไปหลบในกองผ้า แล้วเอาผ้ามาคลุมตัวไว้ แต่ลูกน้องของลุงป้อมก็เปิดผ้ามาจนเจอทั้งคู่ แต่ทั้งคู่ก็หลบหนีออกมาได้ คนในโซเชียลพากันตั้งคำถามว่าผ่านไปแล้วครึ่งคืน คุณคิดว่าผู้โชคดีกับมิวมินนั้นจะจัดหนักกันขนาดไหน คนที่โหวตจัดหนักเพียงหนึ่งครั้ง มีเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนอีกหนึ่ง choice จัดหนักจนเช้าเอาให้คุ้ม ก็มีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องราวตัดกลับมาที่พี่แว่น เขาพยายามเดินตามหาปอมและมิวมิน แต่ก็ไม่พบ เพราะว่าทั้งปอมและมิวมินนั้นออกไปหลบที่ระเบียง ทั้งคู่จึงลงมาที่ล็อบบี้เพื่อจะหนี มิวมิ้นโกรธปอมมาก เธอตบไปที่หน้าของปอม และบอกว่าคิดว่าจะไม่เหี้ยซะอีก ปอมจึงระบายกับมิวมิ้นไปว่ามิวมิ้นน่าจะเข้าใจนะ เพราะเขาต้องการเงิน พ่อเขาป่วยหนัก จำเป็นจะต้องใช้เงิน พ่อของมิวมิ้นก็ป่วยไม่ใช่หรอ มิวมิ้นก็น่าจะเข้าใจนี่ คนเราก็ต้องการเงินเหมือนกันทั้งนั้นแหละ มิวมิ้นก็ทำเพื่อเงินเหมือนกัน และปอมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มิวมิ้นเธอจึงถามว่าจะทำอะไร ปอมจึงบอกว่าเขาจะโทรแจ้งตำรวจ มิวมิ้นจึงบอกว่าแล้วไม่คิดหรอว่าตัวเองจะโดนหางเล่ไปด้วย มิวมิ้นจึงบอกกับปอมไปว่าเราแยกกันดีกว่า ขณะที่ปอมกำลังจะเดินหนีไป เขาก็ถูกลูกน้องของลุงป้อมจับตัวกลับมาที่ห้อง ลุงป้อมจึงบอกกับปอมไปว่า คุณรู้ไหมว่าผมต้องให้ลูกน้องเที่ยวไปซื้อไอ้เครื่องดื่มบ้านั่น และส่งชิงโชคหมดไปเท่าไหร่ แต่คนที่ได้รับรางวัลนั้นกลับไม่ใช่ผม แต่มันเป็นคุณ แต่คุณกลับทำให้คืนนี้มันพังไปจนหมด คุณต้องรับผิดชอบ ลุงป้อมจึงสั่งให้ลูกน้องเอาตัวปอมไปตัดมือ ซึ่งขณะนั้นเองก็มีแจ้งเตือนเข้ามาที่โทรศัพท์ของพี่แว่น พี่แว่นจึงเปิดขึ้นมาดู แล้วพบว่าณขณะนี้ที่พูดถึงเรื่องราวทั้งหมดให้ปอมฟังเมื่อกี้ ถูกอัดคลิปวิดีโอไว้ พี่แว่นจึงรู้ว่าปอมนั้นแอบติดโทรศัพท์ไว้ที่กระเป๋าเสื้อ เขาจึงแย่งมา และพบว่าปอมกำลังวิดีโอคอลอยู่กับใครบางคนนั่นเอง แล้วมิวมินก็โทรเข้ามา มิวมินต่อรองกับลุงป้อมว่าถ้าไม่อยากให้คลิปนี้หลุดออกไป ก็เลิกยุ่งกับพวกเราซะ ลุงป้อมจึงถามว่าแล้วผมจะเชื่อใจคุณได้ยังไง มิวมินก็บอกว่าลองวัดกันดูก็ได้ เพราะเราก็ไม่เชื่อใจคุณเหมือนกัน สุดท้ายลุงป้อมจำเป็นต้องยอม เพราะกลัวว่าคลิปนั้นจะหลุดออกไป และสังคมจะได้รู้ธาตุแท้ที่แท้จริงของลุงป้อม ว่าที่จริงแล้วเขาเป็นคนอย่างไรกันแน่ งานการไม่ทำ นี่แต่พูดไปวันๆ ลุงป้อมจึงบอกว่าพยายามมาแทบตาย สุดท้ายก็จบง่ายๆแบบนี้ และก่อนที่เขาจะไป เขาได้หันมาบอกกับปอมว่า นี่เป็นของขวัญจากเหล่าโอตาทุกคนในประเทศ และเขาก็ต่อยไปที่หน้าของปอม จนปอมนั้นสลบไป รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็เช้าแล้ว พอน้ำเสียงมิวมินที่บอกให้เขาตื่น หมดเวลาของเราแล้ว ขณะที่ทั้งคู่เดินเข้าลิฟต์มาด้วยกัน ปอมจึงบอกว่าถ้าเราบอกคนอื่นว่าเราไม่ได้มีอะไรกัน มิวมินก็น่าจะเป็นไอดอลได้ต่อนะ แต่มิวมินก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป และเมื่อลิฟต์เปิดออกก็มีนักข่าวมากมาย มารอถ่ายรูปมิวมินกับปอมอยู่ รวมถึงถามว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น ปอมจึงบอกไปว่าเราแค่คุยกันครับ แต่ทุกคนนั้นก็ดูท่าทางว่าจะไม่เชื่อเลย และนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ลุงป้อม ลุงป้อมก็บอกว่าใครจะไปเชื่อ ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันทั้งคืนสองต่อสอง ผมลองถามพวกคุณกลับดูบ้าง ถ้าเป็นคุณ คุณจะยอมอยู่เฉยๆหรอ ซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ตามรายการข่าว และคนในโซเชียลก็มาตั้งกระทู้ว่าคุณเชื่อหรือไม่ว่าผู้โชคดีกับมิวมินนั้นไม่ได้มีอะไรกัน คนที่เชื่อนั้นมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ไม่เชื่อมีมากกว่า แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ มิวมิ้นจึงออกมาแถลงข่าวว่าเธอขอจบการศึกษาและยุติบทบาทการเป็นไอดอลเพราะว่าเธอทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเองเมื่อปอมกลับมาที่หอพักเขาได้พบกับคุณซันคุณซันนำเช็คเงินสดที่ฝากมาให้กับปอมปอมจึงถามว่ามิวมิ้นอยู่ที่ไหนคุณซันจึงบอกว่าตอนนี้เธอไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วซันจึงบอกว่าแล้วพ่อของเธอเป็นอย่างไรบ้างคุณซันจึงหัวเราะและบอกกับปอมไปว่าถ้าผมตอบคำถามคุณคำถามนี้คุณก็ต้องถามผมอีกเรื่อยๆว่าที่แท้จริงแล้วพ่อของเธอป่วยจริงๆหรือเปล่าว่าที่จริงแล้วเธอชื่อมิวมิ้นจริงๆหรือเปล่าว่าที่จริงแล้วเพลงที่เธอร้องใช่เสียงของเธอจริงๆหรือเปล่ามีคำถามมากมายรู้แค่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมิวมินเขาเป็นคนเลือกเองและเรื่องราวก็ย้อนกลับไปให้เราได้เห็นว่าทีมงานของแมนเวย์แล้วมิวมินนั้นเป็นคนวางแผนทั้งหมดและสร้างแคมเปญนี้ขึ้นมาโดยที่ทุกคนนั้นไม่ได้จับฉลากผู้โชคดีแต่อย่างใดแต่เป็นการคัดเลือกผู้โชคดีที่คิดว่าจะปลอดภัยกับตัวของมิวมินมากที่สุดซึ่งคนที่ถูกเลือกนั้นนั่นก็คือปอมนั่นเองเขาถูกสังเกตพฤติกรรมในทุกๆอย่างทั้งตอนที่เขาไปเม้นตอบโต้กับเหล่าแฟนคลับเพื่อปกป้องตัวของมิวมินทำให้เธอต้องศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลของปอมด้วยเรื่องจดหมายก็เป็นเรื่องที่เธอนั้นทำการบ้านมาก่อนอยู่แล้วและคุณซันก็เดินจากปอมไปด้วยปริศนามากมายในหัวของเขาและคำถามที่เขาซึ่งก็ไม่มีวันได้รู้คำตอบอีกต่อไปเมื่อเขากลับมาที่ห้องบีสจึงเรียกให้ปอมมาดูไอดอลคนใหม่ที่มีชื่อว่าน้องละมุนและปล่อยเพลงออกมาที่ชื่อว่าละไมเขาทั้งคู่จึงเข้ามาฟังเพลงของไอดอลคนใหม่กันและเรื่องราวโลกโซเชียลใน อี พี ที่หนึ่งตอน The Lucky One ก็จบลงเรื่องนี้เป็นการตีแผ่อีกมุมมองหนึ่งของไอดอลว่าที่จริงแล้วบางครั้งเบื้องหน้ากับเบื้องหลังนั้นก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับผมติดตามรับชมการสปอยซีรีส์โลกโซเชียลใน อี พี ต่อๆไปเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป